ที่หลายๆคนก็ชอบบอกว่าอย่าไปซื้อรถเต็นท์รถเต็นท์ย้อมแมวซื้อรถบ้านดีกว่าแรกๆคือทำเองคนเดียวหมดครับเด็กเช็ดรถล้างรถไม่มีผมเจอมาเยอะมากครับหน้าซื่อตาใสมาคุณยายแก่ๆเอารถมาขายรถมีเล่มทะเบียนสองเล่มลูกค้าตอนแรกก็ไม่กล้าคุยเขาบอกว่าไปที่ไหนก็ไม่มีใครคุยกับเขาเนื่องจากอาชีพเขาคือขายพวงมาลัย สวัสดีครับพงศ์พันธุ์ตั้งจิตสาธุกิจอายุ สี่สิบสี่ ปีปัจจุบันทำธุรกิจรถยนต์มือสองชื่อรถบ้านสุขุมวิทครับ สิบปีที่แล้วผมก็ยังทำธุรกิจรถยนต์มือสองอยู่ครับเพราะว่าดำเนินธุรกิจมาประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วครับผม ก็เรียนอยู่นิเทศศาสตร์มกรุงเทพแต่ก็เรียนครึ่งกลางผมก็รู้สึกว่าไม่เหมาะกับเราเพราะว่าเดิมทีก็เป็นคนชอบค้าขายซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปอะไรก็ได้ครับผมที่มันได้กำไร เมื่อก่อนคุณพ่อเขาทำพื้นที่ให้เช่าขายรถยนต์มือสองผมก็เป็นพนักงานของคุณพ่อคนหนึ่งกินเงินเดือนเป็นเซลล์ด้วยทำทุกอย่างเกี่ยวกับรถยนต์นะครับปัดกวาดเช็ดถูแล้วเราก็ขายด้วยพอขายปุ๊บเนี่ยคุณพ่อก็ให้เป็นค่าคอมมิชชั่นมาจนเราก็เก็บเงินได้ก้อนหนึ่งเราก็เริ่มซื้อรถมาคันหนึ่งซื้อคันขายคันซื้อคันขายคันจนเริ่มเก็บหอมรอมริบมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ ก็ลองถูกลองผิดซื้อแพงบ้างถูกบ้างเพราะว่าเมื่อสมัยก่อนเนี่ยประมาณสักยี่สิบกว่าปีอ่ะอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันยังไม่มีเราก็ซื้อขายจากหนังสือซื้อมาดูว่าราคารถมันเท่าไหร่ขายกันรุ่นนี้ปีนี้ขายเท่าไหร่แรกๆคือทำเองคนเดียวหมดครับเด็กเช็ดรถล้างรถไม่มีถ้ามันเยอะเกินที่กำลังที่เราสามารถจะทำได้เราก็ไปล้างอาชีพแค่นั้นเองแล้วก็อะไรที่มันไม่ดีเราก็ทำไปสีเป็นรอยเราก็เข้าอู่สีเบาะขาดแล้วก็ไปทำเบาะทำให้มันดีขึ้นสวยงามขึ้นผมทำอย่างนี้มาประมาณสักห้าหกปีจนรถเราเยอะขึ้นเยอะขึ้นเราก็ทำไม่ไหวละเราก็ต้องมีทีมงานมาช่วย เดี๋ยวนี้นี่ลูกค้าที่นำรถมาขายเนี่ยก็ไม่ธรรมดาผมเจอมาเยอะมากครับหน้าซื่อตาใสมาคุณยายแก่ๆเอารถมาขายรถมีเล่มทะเบียนสองเล่มเล่มทะเบียนเนี่ยเขาแจ้งหายไปแล้วหนึ่งเล่มแล้วเขาอาจจะนำเล่มใหม่เนี่ยไปจัดไฟแนนซ์อีกที่หนึ่งเพื่อนำเงินมาใช้แล้วแล้วเขานำเล่มทะเบียนเก่ามาขายผมซึ่งเราสามารถตรวจสอบได้อยู่แล้วว่าเล่มทะเบียนเนี่ยเขาแจ้งหายแล้วรถคันนี้คุณนำมาขายพร้อมเอกสารที่ผิดกฎหมายอ่ะไม่ได้เราก็ได้แจ้งทางคุณยายเขาไป คือลูกค้าที่หลายๆคนก็ชอบบอกว่าอย่าไปซื้อรถเต็นท์รถเต็นท์ย้อมแมวซื้อรถบ้านดีกว่าจริงๆแล้วเต็นท์ย้อมแมวอ่ะผมว่าสมัยเนี้ยมันแทบจะไม่มีแล้วอะครับคือจริงๆซื้อรถที่เต็นท์อ่ะอย่างน้อยโอเคมันมีที่มาที่ไปมีหลักแหล่งแน่นอนว่ารถคันนี้ถ้ามีปัญหาคุณกลับมาได้คุณไปซื้อรถบ้านอ่ะคุณอาจกลับไปแล้วคุณอาจไม่อาจจะไม่เจอเขาแล้วก็ได้แต่คือเต็นท์อ่ะยังไงเขาก็ไม่ปิดเต็นท์หนีคุณหรอกเขาต้องอยู่รออยู่รอคุณอยู่แล้วครับผมลูกค้ามีคำถามอะไรเราจะตอบคำถามลูกค้าได้หมดคุณไปซื้อรถบ้านเขาถามว่าชนหนักมาไหมที่บ้านเขาอาจจะตอบได้ว่าอันนี้ไม่รู้ซื้อต่อมาอีกทีหนึ่งแต่เราตอบลูกค้าได้หมด คือตอนนี้อินเทอร์เน็ตอ่ะมันก็แพร่หลายอยู่แล้ว ลูกค้าสามารถเช็คได้ว่าราคารถตัวเองขายได้เท่าไหร่ เขาจะมาขายเต็นท์แล้วโดนกดราคาผมว่ามันไม่มีนะ ถ้าเต็นท์เขาซื้อถูกอ่ะเขาก็ไม่ได้รถลูกค้าก็ไม่ขายอยู่แล้ว เขารู้ว่ารถเขาขายได้สามแสนคุณไปซื้อเขาสองแสนอย่างเงี้ยเขาจะขายไหมใช่ไหมเขาก็ไม่ขายลูกค้าเดี๋ยวนี้ฉลาดครับ เรามีอยู่เคสหนึ่งครับลักษณะว่าเป็นคุณป้าเดินมากับลูกมาหารถคือผมอยู่พอดีผมก็เลยออกไปรับลูกค้าเองลูกค้าตอนแรกก็ไม่กล้าคุยเขาบอกว่าไปที่ไหนก็ไม่มีใครคุยกับเขาเนื่องจากอาชีพเขาคือขายพวงมาลัยคือเขาอะต้องต้องเสียค่ารถที่จะไปปากคลองตลาดไปซื้อดอกไม้มาร้อยทุกวันวันหนึ่งหลายร้อยบาทผมก็เลยแนะนำรถเขาซึ่งเป็นรถที่ผ่อนไม่แพงผ่อนยังไงก็ได้ให้มันถูกกว่าค่าแท็กซี่ค่ารถที่เขาไปปากคลองตลาดแล้วก็เอกสารเขาเนี่ยไม่มีเลยเลยบัตรประชาชนทะเบียนบ้านแค่นั้นเองสลิปเงินเดือนไม่มีอยู่แล้วเพราะว่าอาชีพค้าขายเครดิตเขาไม่เคยมีอะไรทุกอย่างแต่เขาค้าขายจริงค้าขายมานานยี่สิบกว่าปีผมก็เลยดูว่าเคสนี้เราจะช่วยยังไงลูกค้าได้บ้างผมก็เลยต่อสายคุยกับทางผู้ใหญ่ของทางธนาคารว่าเคสเนี้ยช่วยยังไงลูกค้าได้บ้างเอาง่ายๆว่าเวลาเราจะให้ใครกู้เงินเนี่ยเราไม่เคยรู้นิสัยวินัยการผ่อนของเขามาก่อนเลยเราก็ไม่กล้าให้อย่างน้อยคุณต้องมีใครมาค้ำประกันคุณหน่อยที่ผมคุยกับทางผู้ใหญ่เขาว่าเคสเนี้ยผมขอเป็นกรณีพิเศษเพราะว่าดูแล้วเขาเขาผ่อนจริงเขาสามารถผ่อนได้ เขาสามารถขายพวงมาลัยเลี้ยงลูกเขาจบมหาลัยได้แล้วทำไมผ่อนแค่เนี้ยเขาถึงผ่อนไม่ได้เอาง่ายๆว่าผมรับประกันแทนถ้าลูกค้าไม่ผ่อนผมผมสามารถซื้อคืนจ่ายเงินคืนได้เลยแล้วยอดผ่อนวันหนึ่งร้อยกว่าบาทไม่ถึงสองร้อยเนี่ยก็ถูกกว่าค่าแท็กซี่ที่เขาไปกลับทุกวันแล้วจนเขาก็ผ่อนหมดอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่รู้สึกเราดีก็ดีใจอะครับ ต้องมีความจริงใจครับอันดับแรกเลยเราอย่าไปโกหกลูกค้าคุยตามตรงเลยครับดีไม่ดีคุยไปเลยลูกค้าผมว่าทุกคนน่ะเข้าใจจะมีดื้อบ้างอะไรบ้างอันเนี้ยมันก็ต้องมีดีกว่าไปโกหกเขาไปไปยัดรถที่มันไม่ดีให้เขาไปเราขายเพื่อนเราอ่ะเราไม่อยากให้เพื่อนเรามาด่าเราอ่ะเราก็ต้องหารถดีๆให้เขาเหมือนกันลูกค้าทุกคนเดินมาคิดว่าคนนี้เป็นเพื่อนเราญาติพี่น้องเราหารถดีๆให้เขาดีกว่าเขาขับไปรับลูกเขาขับรถไปรับคุณพ่อคุณแม่ไปโรงพยาบาลไม่พังกลางทางถ้าเป็นเราอย่างเงี้ยเราซื้อรถที่อื่นมาอย่างเงี้ยแม่ป่วยจะขับออกไปพาแม่ไปหาหมอรถพังอย่างเงี้ยก็รู้สึกไม่ดีแล้ว ก็มีตั้งแต่ citycar นะครับแล้วก็รถขนาดกลางรถขนาดใหญ่รถกระบะรถตู้ก็มีให้เลือกหมดครับผม ด้วยจากเครดิตของทางเต็นท์เนี่ยก็ถือว่าเป็นเกรด A ถึง A บวกของแต่ละไฟแนนซ์ยอดกู้ธนาคารเนี่ยบางท่านเนี่ยต้องการใช้เงินน้อยที่สุดเราก็สามารถดันยอดให้ได้เต็มหรือได้เกินก็สามารถทำได้ด้วยจากเครดิตของทางเราเองก็เป็นฟรีแลนซ์อย่างน้อยก็ต้องมีที่มาที่ไปของเงินหน่อยอย่างน้อยมีใบรับรองให้เราสักใบหนึ่งตรวจสอบได้ว่าเป็นฟรีแลนซ์ทำของที่นี่ที่นี่อย่างเงี้ยครับก็คือสามารถช่วยได้อย่างน้อยอย่างถ้าเกิดว่าเป็นฟรีแลนซ์บางที่อ่ะต้องดาวถึงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่บางทีผมทำให้เขาได้แทบจะไม่ต้องดาวเลยหรือขั้นคือสูงสุดก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง ถามงบประมาณลูกค้าก่อน เพราะลูกค้าแต่ละคนก็งบประมาณไม่เท่ากัน แล้วก็วัตถุประสงค์ในการใช้รถก็ไม่เหมือนกัน คุณอยากจะผ่อนเท่าไหร่ จะผ่อนนานกี่ปี ลูกค้าต้องการกลุ่มไหนเราก็พาเขาไปดู สามารถพาช่างมาดูได้ ช่างสีช่างเครื่องอะไรมาดูได้เลยครับ ต้องการจะขึ้นห้อยดูสามารถทำได้หมด ถ้าลูกค้ามาอยู่ที่นี่เราก็สามารถสอนลูกค้าดูได้ว่ารถคันนี้มีชนตรงไหนมาบ้าง มีทำสีตรงไหนมาบ้าง รถทำอะไรมา เราแจ้งลูกค้าหมด เขาซื้อไปเนี่ยเขาก็สบายใจที่สุดชอบรถเรียบร้อยแล้ว ทดลองขับคุยเรื่องเอกสาร เราก็สามารถแนะนำลูกค้าได้หมดว่าเอกสารลูกค้าต้องใช้อะไรบ้าง จัดเตรียมเอกสารมา แล้วก็ยื่นกู้ธนาคารครับผม พูดคุยตามความเป็นจริง เรารู้ว่ารถรุ่นนี้เราสามารถขายได้เท่าไหร่ รถสภาพเขาเป็นยังไง เราต้องแจ้งเขาว่ารถเขา ต้องมีทำสี เบาะเขาต้องมีซ่อมเบาะ เครื่องยนต์เขามีสะดุดมีอะไร เราต้องแจ้งลูกค้าว่าตรงเนี้ยมันเป็นต้นทุนของเรา เราก็ต้องต้องแจ้งเขาว่าปกติเรารับซื้อเนี่ยในราคานี้นะ แต่บังเอิญรถของลูกค้าเนี่ยซึ่งเราต้องทำเนี่ยเราต้องขอถอยหลังไป สองหมื่น สามหมื่น อะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยครับผม ไม่ใช่ว่าคันหนึ่งเราต้องมาบวกกำไรหลายๆหมื่นหรือถึงหลักแสน ซึ่งมันซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ครับผม อยากได้ราคาดีๆฮะรถคุณสวยจริงเราสู้เต็มที่ บางทีเราซื้อแพงกว่าที่อื่นนะสองถึงสามหมื่นบาท เพื่อเรารู้ว่ารถคันนี้มันขายได้ สภาพดีจริงเราก็สู้ ไม่จำเป็นต้องให้ราคาตลาดเราให้ราคามากกว่าได้อย่างเงี้ย ปัจจุบันเนี้ยรถบ้านสุขุมวิทมีอยู่ทั้งหมด ห้า สาขานะครับ ตรงนี้จะเป็นสาขาหนึ่งที่อยู่ตรงระหว่าง บี ที เอส บางนากับแบริ่งเรามีฝั่งตรงข้ามคือสาขาสอง แล้วก็มีศรีนครินทร์ก็ใช้ใช้ชื่อว่ารถบ้านศรีนครินทร์อยู่สาขารามคำแหงก็เป็นรถบ้านรามคำแหง และล่าสุดคือรถบ้านสุขุมวิทสาขาฉะเชิงเทราคุณใกล้ที่ไหนคุณอยากดูรถที่ไหนคุณก็แจ้งได้เราก็ขับรถไปส่งให้ดูใกล้ที่สุด ถ้าลูกค้าอยู่ไกลอยู่อยู่ต่างจังหวัดไม่สามารถมารับรถเองได้เราก็สามารถขึ้นรถสไลด์ไปส่งลูกค้าได้เลยครับหลังจากลูกค้าจัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วเราจะวิดีโอคอลให้ลูกค้าดูรอบนึงก่อนทั้งภายนอกภายในห้องเครื่องท้ายรถอะไรแต่ละส่วนที่ลูกค้าต้องการดูขับรถให้ลูกค้าดูรีวิวให้ลูกค้าได้รอบนึงก่อนที่ลูกค้าจะรับรถจริงๆครับผม เราจะมีรับประกันหนึ่งปีขึ้นอยู่กับเงื่อนไขรถแต่ละคันหลักๆสำคัญคือเราจะมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงเป็นเวลาหนึ่งปีเนี่ยให้กับรถทุกคันอย่างเช่นว่าคุณไปน้ำมันหมดที่ไหนเราตามไปเติมให้คุณได้คุณรถเสียต้องการยกรถเข้าอู่เรามีบริการยกรถให้คุณคุณลืมกุญแจรถเอาไว้ในรถเราก็ไปเปิดให้คุณได้จำแบตในที่ที่ฉุกเฉินคุณแบตหมดกลางทางเราก็ไปจำให้คุณได้นี่เป็นบริการคือขั้นแรกให้ลูกค้าอุ่นใจ เต็นท์รถบ้านสุขุมวิทเนี่ยมียอดขายอันดับหนึ่งของย่านบางนาคุณภาพรถที่ดีครับต้องมาก่อนสองคือเราต้องจริงใจกับลูกค้าครับเราต้องคุยลูกค้าตรงๆให้คำแนะนำลูกค้าที่ดีทำยังไงให้กู้ธนาคารได้ง่ายที่สุดและยอดเยอะที่สุดอะไรที่ทำได้เราทำให้ลูกค้าหมดครับ